พี่พูดอ่ะ
อยู่บนแล้วมาทำไมแถวเนี้ย
อ่า ต้องทำมาที่เดี๋ยวนะ
ร้อนนั่งริมน้ำ อ่า
เขียนอะไร
นี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
นี่รถใครเนี่ยคันนี้ ฮะ
ที่
เอามาทำอะไรเนี่ย เอาเลยนะจอดไว้จอดได้เลยอย่ามาขนพม่ากลับนะ ไม่ได้นะรู้ไหม
สวัสดีแฟนเพจ Smile ชายแดนใต้ค่ะตอนนี้เรามากันที่อีกหนึ่งจุดค่ะ
เพราะว่า ไม่ไม่ผมผมบอกนะครับ
ซึ่ง
ตอนเนี้ยมันโควิดมันมาเนี่ย
เป็นจุด ช่องทาง
ต้องเล็งเห็นตรงนี้ด้วยนะโควิดมาแล้วไปติดชาวบ้านจะยุ่งเลยติดที่คนอายุเยอะยิ่งดูอายุเท่าไหร่ลูก
ที่มักจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาจากพม่านะคะ โดยผ่านทางช่องทางที่เห็นด้านหน้านี้ค่ะ
หกสิบสองแล้วเนี่ย มีโรคประจำตัวไหม
ก็จะมีทางเข้ามานะคะ
ไม่มี
แล้วก็
โรคไม่มีโรคประจำตัวก็ยังดีแต่ว่าต้องระวังเรื่องโควิดด้วยเข้าใจไหม
จะมีจุดที่มีมอเตอร์ไซค์นะคะในการจะ ลักต่อไปวันนี้เราติดตามท่านผบสันตินะคะ
เออดูให้ดีอ่ะ แล้วถาผมรู้เอาพวกนี้ไปขนพม่านะผมจับนะ
ลงมาต้รวจพื้นที่ค่ะหลังจากที่ได้มีการ รับแจ้งข่าวว่ามักจะมีการ
ผมจับจริงๆด้วยอ่า
ลักลอบคนเข้ามาทางฝั่งนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับตรงนี้ที่ว่า
คือคือเส้นทางนี่ฮะมันเราเคยจับได้เราจับได้ไม่นานนี่เองเราจับ
อ่า
เราจับแรงงานพม่าที่เข้ามาทางช่องตรงนี้แล้วก็จะมีรถมารับตรงนี้แล้วก็จะออกไป
อืม
เราเราจับได้อยู่เจ็ดคนที่ผ่านมาครับ
อืม ทำไมเข้ามาง่ายจังตรงนี้มันเป็นเขตแดนอะไรยังไง
ไม่ใช่ตรงนี้ก็คือลำน้ำกระบุรีนะครับ ตรงเนี้ยแล้วตรงนี้คือเนี่ยในป่าเนี่ยคือมันแบบใช้ลักษณะเหมือนเหมือนกับเอานำของเข้ามาครับเหมือนกับว่า
อืม
อ่าเรือมาส่งแล้วก็เอาคนขึ้นมาแล้วก็แอบเข้าไปทั้งกลางวันและกลางคืน
อืม
เนี่ยเราก็มาจับเรื่องนี้เราก็ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่ธรรมชาติแบบหนึ่งซึ่งเราก็พยายามจะสกัดกั้นเราต้องตรวจสอบให้ดีเราก็จะมีเจ้าที่มาซุ่มเจ้าที่ลาดตระเวนของเราอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
อืม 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 การเข้ามานี่เป็นเรือของเขาเรือของฝั่งคน
นะครับ ทั้งของทั้งไทยทั้งเมียนมาเลยครับ
อ๋อ
เรามีอยู่ตลอดแล้วเรือจะจอดตรงนี้ นะนี่นี่น้ำขึ้นถ้าน้ำลงนะครับเดินไปถึงสุดนู่นเลยถึงริมน้ำได้เลยตอนนี้น้ำขึ้นอยู่
อืม นอกเหนือจากตรงตรงนี้ที่รับแจ้งแล้วเห็นว่ายังมีในส่วนของ
นะครับ ยังมีอีกหลายจุดเลยครับ
อ่าหลายจุดและมีอย่างเช่นยางพาราด้วยอะไรด้วยเพื่อนด้วย
ด้วยครับทั้งมีทั้งคนนะครับยางพารามะพร้าวที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราเราก็ไปดูทั้งที่จุดที่นำยางพารากับมะพร้าวขึ้นแล้วที่เราจับได้นี่จุดนี้เราพาเราพามาดูเรื่องคนที่จะขึ้นมาฝั่งนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องซีลแนวชายแดนเพื่อป้องกันไม่ให้แรงงานพม่าเข้ามาในบ้านเราอย่างเด็ดขาดเลยครับ
อืม อืม อืมยิ่งช่วงโควิดด้วยตรงนี้เองเรามีมาตรการที่จะเฝ้าระวังป้องกันยังไงเป็นพิเศษนะครับ
คืออันเนี้ยเราเน้นย้ำมากเลยครับยิ่งปกติเราก็เน้นย้ำอยู่แล้วแต่ยิ่งพอมีโควิดเนี่ยนะครับเราลองปิดประเทศด้วยซึ่งปกติเนี่ยต้องไม่มีไม่มีการเข้าออกเลยโดยเฉพาะการเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งและในหลายๆจุดที่เราต้องเตรียมการนะครับแต่เราก็ส่งทีมชุดของเราเนี่ยชุดชปจรุของเราที่อยู่ในพื้นที่ของหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับก็ซีลแนวชายแดนเดินลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับแต่ก็พยายามจะป้องกันไม่ให้การนำเข้ามานะครับไม่รู้จะนำเข้าแรงมากไปที่ไหนก็ตามนี่เราจะต้องสกัดสกัดกั้นให้มากที่สุดครับ
อืมลักษณะก็จะเป็นป่ากกป่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นป่าอย่างนี้ป่าโขกหมดเลยครับเนี่ยแต่
มีคนถามว่าเราอยู่ตรงไหนคะตรงนี้
ตรงนี้อยู่ตรงทับหลีครับทับหลีที่ตรงขายซาลาเปาทับหลีที่เป็น
อ๋อ อืม
ซาลาเปาขึ้นชื่อของจังหวัดระนองครับตรงนี้จุดเนี้ยซึ่งจุดเนี้ยมันอยู่ติดแนวชายแดนอยู่แล้วติดกับลำน้ำกระบุรีนะครับซึ่งถ้าเนี่ยอย่างที่ผมเดินมาถ้าเดินไปนี่ก็คือจะเป็นฝั่งลำน้ำกระบุรีทันที
อืม อืมก็ขับไปข้ามไปพม่าเลย
นะแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้น ครับไปฝั่งเมียนมาเลยถูกต้องครับ
อืม
นี่พอดีน้ำขึ้นถ้าจะน้ำไม่ขึ้นแล้วผมจะพาเดินไปถึงริมน้ำได้เลยเป็นน้ำขึ้นแล้วมันก็เลยมันต้องในช่วงหนึ่งที่น้ำไม่ขึ้น
อืม พูดถึงว่าโทษ
นะครับ
เองที่ที่ที่ในช่วงนี้ที่มีการระบาดโควิดด้วยสำหรับผู้ที่นำเข้าหรือที่ลักลอบมาตรงนี้มันมีโทษหนักไหม
มีโทษหนักกว่าเดิมเพราะว่าเป็นเกี่ยวเรื่องโรคโรคระบาดของโควิดด้วยนะครับและถ้าปกติแล้วถ้าไม่มีโควิดเนี่ยจะมีการนำพานะโทษนำพาก็อาจจะทั้งทั้งจำทั้งปรับนะอยู่ที่ว่าการนำพาเป็นอย่างไรเป็นนายจ้างเป็นอะไรหรือเปล่านะครับหรือถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์
อืม
นำเข้าแบบค้ามนุษย์ก็จะหนักขึ้นนะครับไอ้นี่เราต้องให้ทางเจ้าที่ตำรวจพิสูจน์ว่าเขาเอานำเข้ามาเป็นในลักษณะแบบค้ามนุษย์หรือว่านำเข้ามาเพื่อจะเป็นผู้นำพาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ข้อหาแต่ว่าข้อหาสองอันนี้แตกต่างกันมากนะฮะค้ามนุษย์นี่หนักมาก
อืม
นะครับเข้าเข้าข่ายข้ามนุษย์ข่าวหนักมากๆแต่ถ้าปกติแล้วก็จะเป็นผู้นำพาต่างๆพวกนี้ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้อีกเขาบางครั้งคนที่นำพาอาจจะได้รับค่าจ้างค่าจ้างจากคนเมียนมาเองก็ตามหรือค่าจ้างจากคนไทยเองก็ตามนะครับรายหัวหัวละถ้านำพาเข้ามาหัวละพันห้าพันถึงหมื่นก็ยังมีครับในรายหัว
ก็ พูดถึงก็ราคามันก็แค่นี้ก็ไม่คุ้มสำหรับการนำเชื้อโรคนำการแพร่ระบาดเข้ามา
ไม่คุ้มไม่คุ้มแน่นอนครับและยิ่งมีเชื้อโรคเข้ามาอยู่เนี่ยไม่คุ้มแน่นอนเมื่อกี้ผมก็ได้สร้างความตระหนักรับรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่ทั้งหมดแล้วว่า
อืม
ณตอนนี้นะครับต้องเล็งเห็นถึงความปลอดภัยของในเรื่องโควิดในพื้นที่ก่อนนะครับพม่านะครับฝั่งพม่าเนี่ยมีการติดกันเยอะอยู่แล้ว
อืม
นะถึงแม้ทางฝั่งเกาะสองจะไม่เยอะมากก็ตามนะครับเราต้องป้องกันไม่ให้นำเข้ามาให้ได้เพราะเข้ามาแล้วก็จะมาระบาดกับประชาชนคนไทยโดยเฉพาะผู้สูงอายุในพื้นที่นะครับ
รูปแบบของการเข้ามาค่ะท่านผบคะหลังจากข้ามเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีขบวนการหรือว่ายังไงในการนำต่อไปยังไงคะจากตรงนี้ค่ะ
มีฮะ ลำพังแรงงานต่างด้าวเองเนี่ยคนชาวเมียนมาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาได้โดยโดยโดยตัวเองอยู่แล้วก็ต้องมีคนติดต่อนะครับในห่วงก่อนโควิดแต่ผมพูดห่วงก่อนโควิดว่าก็จะมีในหน้าพาแรงแรงงานแรงงานพม่าเนี่ยไปส่งออกจากออกจากจุดนี้ไปออกจากทับหลีไปอาจจะไปสู่ทางเลี้ยวทางซ้ายก็จะไปชุมพรนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะลงไปทาง อำเภอเมืองจังหวัดระนองคุระบุรีพังงาเลยไปถึงภูเก็ตนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ที่ว่า คนคนที่จะนำแรงงานแรงงานต่างด้าวเนี่ยไปส่งที่ไหนนะไปส่งที่ใต้สุดก็มีหาดใหญ่ก็มีนะครับขึ้นไปตอนบนก็มีสุราษฎร์ก็มีนะมาอยู่ที่ว่าการนำพาแต่เนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูว่าอย่างที่ผมบอกว่านำพาหรือค้ามนุษย์ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องมีมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับและส่วนใหญ่ในการไปเนี่ยเขาจะไม่มาคนสองคนหรอกครับเขารวบรวมมาได้ประมาณสักสิบคนยี่สิบคนก็จะไปไปทีเดียวเลยใส่รถปิกอัพมากใส่
อืม อืม โอ้
อืม
รถห้องเย็นมั่ง รถแอบใส่รถโดยสารมั่งอะไรต่างๆพวกนี้มีหลากหลายนะครับที่เราจับกุมได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารรถปิกอัพทำเตรียมทำที่อย่างดีนะครับรถตู้ปิกอัพแล้วทำที่ข้างล่างเป็นที่เก็บคน
อืม
รถตู้ห้องเย็นต่างๆพวกนี้สามารถที่จะทำพลิกแพลงได้ตลอดเวลาแต่ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปนะครับหน่วยของเฉพาะกิจกรมทหารราบยังมีด่านตามถนนหนทางอยู่อีกหลายๆด่านอยู่ครับ
อืม อืม
ไปดูชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้
คนไปดูชาวบ้านหน่อย
ครับเดี๋ยวไปดูชาวบ้านคนเดียววันนี้ก็พยายามจะสร้างให้ชาวบ้านได้รับทราบรับรู้นะครับ นะครับ
ลุงเองอยู่ที่นี่ครับนี่ลุง
ครับ
อยู่ที่นี่เลยอืม
เอ่อ บ้านอยู่นี้นะ
บ้านอยู่นี่เลย
มีแอบเข้ามาลักลอบบ่อยไหม
ไม่มีอะ
ไม่มีแน่นะ ลุงต้องเป็นหูเป็นตาให้กับ
<laughs>
เงียบตอนหลังเงียบเมื่อก่อนมีคนไทยเยอะนะ
ทางการนะ เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วมันจะโควิดมาติดในบ้านเรานะ
ตอนนี้คนไทยก็ไม่มี
เมื่อเมื่อก่อนมีไหมเมื่อก่อนมี
อืม
ก่อนมี
เมื่อก่อนมีนะ
ก่อนเยอะเข้ามาแล้ว
นะอย่าลืมถ้าเกิดมีก็บอกทหารนะ
ครับ
เออ
อย่าเข้านะตอนโควิดนะลุงนะ
เออไม่
อายุ
นะ
โควิด
มากก็อันตรายค่ะลุง
อ่า
อ่า
ใช่
ถือว่าเป็นการช่วยคนไทยทั้งประเทศอ่า
เดี๋ยว รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้ถ้าเห็นไปขนพม่านะผมจับนะ ผมจับจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้นะ เนี่ยผมจดเบอร์ให้หมดแล้วทะเบียนของใครของใครเป็นเจ้าของเนี่ย นะ
ได้เลยตามสบายเลย
โอเคได้ไหมผมไม่เรื่องหรอก
ของลุงบอกว่าไม่ใช่ของลุง
โอเคลุงขอบคุณมากนะลุงยังไงช่วยบอกด้วยนะมีอะไรขึ้นมานะครับครับลุงครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครับขอบคุณนะครับ
อ๋อนี่เองก็เป็น
ครับครับครับสวัสดีครับ
บรรยากาศของของชุมชนแถวนี้ก็ก็อยู่กันอย่างนี้
ครับ ทำอะไรครับคุณยาย เราไปด่านทำอะไร
อ๋อเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
ทำอะไรครับ
ไปจาก
อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
อ๋อ
อ๋อเขาใช้ใบจาก
นะครับ
ครับที่สันติ
แค่ทำอะไรทำใบจากสูบนี่เหรอ อ๋อทำมาอย่างนี้ นี่คือวิถีคนแถวนี้ยังอยู่อย่างนี้
นี่วิถีชาวบ้านอย่างนี้จริงๆวิถีชาวบ้านที่อยู่ริมในชายแดน
อืม
ช่วยกันดูนะอย่าให้พม่าเข้ามานะเพราะเดี๋ยวติดนะแล้วเดี๋ยวแรงคุณยายคุณลุงต้องออกไปออกข้างนอกต้องใส่แมสด้วย
อ่า
นะเออกลัวนะอายุเยอะแล้วนะลุงนะลุงเป็นไรป่วยไม่สบายป่ะครับ
มา กลัว
ไม่สบายนะ
อืม
อืม อากาศร้อนหน่อยนะช่วงนี้นะโอเคครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม อืม
มาเยี่ยมเยียนนะมีอะไรก็บอกนะครับรีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่ฐานนะครับ
อืม <laughs> ที่ที่ที่นี่เองชุมชนระหว่างชุมชนวิถีชาวบ้านที่บอกว่ายังเป็นวิถีชาวบ้านในเรื่องของทำมาหากินข้ามไปมามันก็ยังมีอยู่
ก็แค่นั้นคือวิถีชาวบ้านบางทีบอกว่าชาวพม่าเนี่ยต้องตรงข้ามฝั่งเราเนี่ยก็มีชุมชนไม่กี่ชุมชนฝั่งนู้นนะครับ
อืม อืมฮะ
เวลาเขาจะซื้อของก็ต้องมาพึ่งฝั่งเรา
อืม
เขาอาจจะมาแบบว่าอย่างเงี้ยคือวิถีชาวบ้านคือข้ามไปข้ามมามาซื้อของไม่ได้มาค้างซื้อของเสร็จก็กลับในอดีตนะฮะก่อนืที่จะมีโควิดแต่ตอนนี้พอเป็นโควิดเราปิดเลยไม่ได้เลย
อืม อ ม ห้ามอืม
เราสัง
นั่นคือวิถีชาวบ้านจริงๆ
เราสังเกตว่าท่ากับถนนมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวเลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดไปก็คือเราทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ นู่นแหละครับ หลุดออกไปนู่นไปชุมพรระนองสุราษฎร์นะครับไปภูเก็ตหาดใหญ่ไปได้หมดเลย
อืม
เนี่ยเนี่ยมันมันมันช่องทางเนี่ยมันเป็นหลายๆช่องทางแล้วไม่ใช่มีช่องเดียว
อืม
เยอะมากเลยนะครับในพื้นที่นะครับ
วิถีมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราไปดูในสามจังหวัดนะพี่อ้อยนะ
แถวแถว สามจังหวัดแถวโกโลแต่ท่านี้มันมันจะใกล้กว่ามาก
แถวกะโล ใกล้กว่า
เดินทางสะดวกเยอะเลย
ดู เนี่ยดูชุมชนนะครับเนี่ยลูก ลูกจากนะครับเนี่ยมีลูกจากมีอะไรเนี่ยชุมชนวิถีชาวบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ยชุมชนทั้งนั้นนะครับโอ้นี่คือนี่วิถีชาวบ้านของเขาในพื้นที่จริงๆนะครับ
ลูกจาก อืม อืม โอเคนะฮะ อ่ะพี่อ้อยเราก็ตามดูภารกิจของทาง
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหลายๆจุดนะครับ
ผบต้น
ค่ะ
อ่ะ
ในในระนองตรงกาบบุรีมีช่องทางธรรมชาติท่าข้ามแบบนี้เยอะไหมคะท่านผบ
วันนี้ เยอะครับเป็นสิบครับ
โห
เป็นสิบ
แล้วแล้วอย่างนี้กำลังที่เราใช้ในการเข้าไปช่วยดูแลตรงนี้
ไม่เพียงพอครับแต่ว่าเราใช้ลักษณะการเดินจอ
อืม
เดินอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้น
อืม
ค่ะ
กลุ่มผู้นำพาหรือกลุ่มจะนำสินค้าเข้ามาเนี่ยก็จะมองดู
อ่า <laughs>
อย่างที่ผมเป็นนั่นเนี่ยพยายามมองว่าถ้าเจ้าที่ไม่อยู่ก็จะมาทีนี้ผมก็ลักษณะให้ให้ให้วางกำลังเป็นหย่อมหย่อมสังเกตอยู่ตลอดเวลานะเพื่อป้องกันนะครับก็พยายามจะสกัดกั้นให้มากที่สุดนะครับตามนโยบายของท่านพลโทเกรียงไกรศรีรัตน์นะครับแล้วก็ผู้การทหารบกครับผม
โอเคพี่อ้อยอ่ะเดี๋ยวจบคลิปไปหน่อย
โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราคงจะต้องจบ การไลฟ์สด อี พี นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราจะเห็นได้ค่ะว่าพื้นที่ที่ ใช้ในการลักลอบเข้ามา เพื่อจะไป ข้ามไปยังฝั่งประเทศของเราเนี่ยค่ะประเทศไทยเนี่ยมัน สั้นนิดเดียวค่ะเนี่ยค่ะข้างหน้านั้นคือถนนที่จะขึ้นไปสู่ถนนใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกัน ก็จะทำให้การป้องกันการลักลอบขนคนหรือว่าสินค้าหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยมันทำได้โดยสะดวกเพราะฉะนั้น ฝากไว้ว่าเราต้องช่วยกันนะคะเนี่ยค่ะมีชาวชุมชนบ้านชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงอยู่ติดติดกันแบบนี้ค่ะถ้ามีอะไรผิดสังเกตก็ขอให้ท่านได้ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เราทิ้งท้ายลากันไปก่อนนะคะเราต้องเดินทางต่อแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณค่ะ